เบื้องหลังความสวยงามของงาน built-in งาน interior หรืองานรับเหมาตกแต่งภายในเนี่ย ที่เจ้าของมักจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่มันคือเรื่องหนึ่งเลยที่มันเป็นนิดเดียวอะนะฮะงานสวยงานไม่สวยเนี่ยบางทีมันมันมีเรื่องของรอยต่อครับ คือต้องบอกว่าในสมัยก่อนเองนะตอนที่ผมไปร่วมงานกับ ผู้ผู้ออกแบบที่แบบทำงานโรงแรมนะโอ้เขาให้ความสำคัญเรื่องกับรอยต่อเยอะมากเลยคือสมัยก่อนมันเป็นงานทำสีไงมันเป็นไม้โครงกรุไม้อัดแล้วก็ทำสีใช่ไหมมันก็ต้องมีช่างเขี่ยเขาเรียกว่าเขี่ยช่างต่อลายนะครับคือไงไม้อัดเนี่ยมันจะแค่สองเมตรสี่สิบใช่ไหมแล้วก็จะมีรอยต่อ การที่เราจะทำแผงสูงอะบางครั้งอยากจะได้งานสูงไงมันจะมีสองวิธีก็คือคัดจอยไปเลยนะกับต่อลายให้ไม้เนี่ยมันต่อกันถ้าเกิดเรามีช่างสีเก่งๆตอนนั้นผมรู้จักโอ้โหมีแบบเรียกว่า โอ้สนุกเลยคือสมัยก่อนตอนที่เรามีช่างทำงานโรงแรมเยอะๆเรามีช่างเยอะไงนะฮะเราก็เรียกว่าเป็นการเก็บรอยต่อที่ว่าต้องใช้ฝีมือล้วนๆเลยแต่สมัยนี้ครับมันจะมีงาน ซี เอ็น ซี เข้ามาแล้วเพราะนั้นรอยต่อแผงเนี่ยมันจะไม่สามารถเก็บเป็นการเขี่ยสีได้ละมันคือการต้องเว้นร่องเว้นรอยต่อเห็นไหมฮะ ดังนั้นเอง งานสวยไม่สวยเนี่ยมันต้องเลือกครับว่ารอยต่อบางที่เนี่ยมันควรอยู่แล้วเส้นมันต้องมองแล้วมันเนียนตานะฮะไม่ใช่ว่าเอ่อหน้าหน้าบานอยู่ตรงนี้ข้างๆอยู่ตรงนี้เอ่อข้างบนถัดไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เอ๊ะงานมันน่าเกลียดอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องรอยต่อนี่สำคัญมากลองลองไปดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นนะฮะที่คิดว่าอยากจะใช้งานที่มันเป็นระบบสำเร็จรูปเข้ามาอาจจะต้องซีเรียสตรงนี้แต่ถ้าเป็นผมทำเองในปัจจุบันเองเนี่ยถ้าเป็นงานดีๆงานที่แบบแพงๆหรือว่างานที่ดีไซเนอร์เน้นนะตัวตัวปิดตู้อะนะฮะคือตัวภายในตู้เราใช้ ซี เอ็น ซี แต่ตัวที่ปิดด้านข้างเนี่ยก็สามารถใช้ลามิเนตใช้วีเนียร์ทำสงทำสีเขี่ยสีได้เหมือนปกติมันก็ทำให้งานดูแพงขึ้นครับ